ก็วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการอีกวิธีหนึ่งที่จะเป็นการเติมใจให้กันและกันนะคะ อันนี้เราจะมาในเรื่องของ Love Float ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไก่ Balloon Art ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน Balloon Art DIY เป็นช่วงของวิตามินใจค่ะ ร้อยแปด วิธีในการเติมใจให้กันและกันด้วยลูกโป่ง Balloon Art DIY สมัยก่อนนานและตอนที่พี่ไก่อยู่ตรงร้านที่แถวสุขุมวิทเนาะลูกค้าโทรมาพี่ครับพี่ครับผมอยากจะเอาลูกโป่งให้แฟน แฟนผมอยู่คอนโดนี้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งก็เลยเอางี้ก็เอาลูกโป่งลอยเขาก็จะเอาลูกโป่งลอยแล้วก็ยกข้อความขึ้นไปที่ตรงคอนโด แล้วเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าแฟน happy มากเลยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเติมเต็มเรานะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการในเรื่องของ Love Float ค่ะ Love Float นะคะนะคะ ก็สิ่งที่ต้องมีเลยก็มีลูกโป่งนะคะ Love ค่ะ L O V E นะคะนะคะ แล้วก็ลูกโป่ง สิบหก ใบ พี่ไก่ก็จะใช้ สิบหก ใบเลย เพราะว่าเผื่อเอาไว้ ก็เอาลูกโป่งยาง สิบสอง นิ้วใส่ฮีเลียมแก๊ส สิบหก ใบ ก็สั่งร้านลูกโป่งได้เลย แต่ลูกโป่งฟอยล์อันนี้ไม่ต้องเติมฮีเลียมนะคะ เติมลมไปเลยนะคะ ซื้อลูกโป่งฟอยล์มาแล้วเราก็เป่า เป่าด้วย hand pump ของเราเป่าแล้วก็ติดสกอตเทปเรียบร้อย ฉะนั้นน่ะเวลาเราจะทำให้มันเป็น Love Float เราอยากจะให้ข้อความติดกันนะคะ ติดกันด้วยสกอตเทปค่ะ เราก็มีสกอตเทปด้วยนะคะ คราวนี้เอาลูกโป่งฟอยล์มาติดสกอตเทป เริ่มจากตัว L ก่อน L กับ O
Okay.
เห็นไหมเราได้ L O ติดกันแล้ว อันนั้น O กับ V O กับ V ก็ติดแบบนี้นะคะ ได้แล้ว Love นะคะ เมื่อได้ Love แล้วเราก็เอาช่อลูกโป่งค่ะ เมื่อกี้พี่ไก่ก็แวบไปเป่าลูกโป่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นช่อละแปดใบค่ะ ช่อละแปดใบนะคะ แล้วก็จะมาติดตรง Love ค่ะ ด้านซ้ายและขวานะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเซอร์ไพรส์นะคะ หนึ่ง สอง สาม Love Float นั่นเอง ปล่อยได้นะคะ ปล่อยลอยได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการเติมใจให้กันและกันค่ะ Love Float นะคะ จาก Balloon Art DIY ถ้าชอบกดไลค์นะคะ แบ่งปันก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันกด subscribe ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ